สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนะครับนาที เอฟ ซี ครับ ขอจัดหนักจัดเต็มอีขมหน่อย ขมนี่เป็นตัวละครจากดาวอังคาร สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่อัจฉริยะนิยายนอกโลกเท่านั้น นะครับ เป็นเพียงแค่นิทาน นามสมมติที่ใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสในการรับชมรับฟังทุกนามสมมติ ขม ของขาดเหรอ หรือว่ารูตัน ถั่วไม่แคะหรือปวดฟัน ถ้าร่างกายไม่ดีอะไรไม่ดีไปหาหมอ นะ ไปหาหมอ นะ ไม่ต้องออกมาพูดนะครับ ว่าป้าแปลงผักกับช่างใหญ่แบบนี้ นะมึงก็เนรคุณเหมือนกัน เอฟ ซี ครับ ขมนะครับตอนนี้ได้ออกมาโจมตีอย่างหนัก จริงๆผมก็ไม่อยากให้ฆ่าผมไม่อยากพูดถึงมันด้วยซ้ำ แต่วันนี้ต้องพูดครับ นะครับ ผมบอกว่าลุงช่างอะครับ ผมบอกว่าลุงช่างนะครับสร้างประเด็นดราม่า สำหรับช่อง YouTube ที่กำลังจะออกไป นะครับ ทุกช่องที่ออกไปลุงช่างจะสร้างประเด็นดราม่า เพื่อดึง เอฟ ซี กลับมา กูจะบอกว่าขมนะ กูจะบอกมึงนะ สิ่งที่มึงพูดเนี่ยที่ว่าลุงช่างชอบสร้างประเด็นดราม่าให้กับช่อง YouTube ที่ออกไปเนี่ยนะครับ เพื่อที่จะดึง เอฟ ซี กลับมาเนี่ยนะ ทุกช่อง ที่มีประเด็น มันก็มีประเด็นอย่างที่เขาพูดจริงไหมล่ะครับ ก็เราก็เห็นหลายช่องที่ออกไปไม่ต้องมีประเด็นเลย ก็มี ทำไมมึงไม่ออกมาพูด หืมอีดอกธง มึงกลับมาพูดว่าทุกช่องที่กำลังจะออกไปจาก ลานปู่ ลุงช่างเป็นคนสร้างประเด็นเพื่อให้ เอฟ ซี ทัวร์ไปลงแล้วก็ดึงดึง เอฟ ซี กลับมา นี่นี่เอาปากพูดเอาตูดขมิบ หืมอีขม นะครับ เมื่อก่อนนี่อวยเขาอย่างนั้นชมเขาอย่างนี้ทุกวันนี้เป็นไงครับ ธาตุแท้และสันดานโผล่ หางโผล่ นะ มึงต้องรีบไปลบคลิปเก่าๆด้วยนะที่มึงยังอวยเขาที่มึงยังพูดถึงเขาดีๆทุกสงสารมึงร้องไห้ เมื่อก่อนนี้บิดน้ำตาร้องไห้ เพื่อสร้างภาพยังไง นะครับ นะเมื่อก่อนมึงว่าเขายังไง มึงชมเขายังไงมึงอวยเขายังไงมึงนั่งร้องไห้อ่ะพ่องอ่ะ ผมนี่เป็นตัวละครนะครับเป็นแค่นิทาน ผมออกยังไม่พอครับยังออกมาว่าป้าแปลงผักเนี่ยครับคือกิ้งก่าได้ทอง เป็นสาวเสื้อแดงในตำนาน คือทำนองว่า ลูกเต้าเนี่ยได้ครบหมดแล้ว นะ หาว่าลุงช่างกับป้าแปลงผักเนี่ยปูพื้นฐานให้ลูกเต้าเนี่ยให้ลูกๆเนี่ย ได้ได้ได้ครบหมดแล้ว มีนู่นมีนี่มีนั่น นะครับอันนั้นก็เป็นสิทธิ์ของครอบครัวเขา มันเป็นเรื่องครอบครัวเขาเสือกหาเหวอะไรเขา ทุกคนพ่อแม่ทุกคนเขาทำเพื่อลูกหรือมึงไม่เคยทำเพื่อลูก ลูกมึงก็มีขม พ่อแม่ทุกคนครับเพื่อจะทำให้ทุกอย่างให้มันดีสร้างอนาคตสร้างหลักฐาน สร้างรากฐานไว้ให้กับลูกตัวเอง มีพ่อคนแม่คนไหนบ้างครับที่ไม่คิดแบบนี้ หรือว่ามีพ่อแม่บริยำหรือว่ามีพ่อแม่ของมึงแค่นั้นหรือว่าเป็นมึง ไม่ใช่พ่อแม่มึงนะหรือว่าเป็นมึงที่เป็นแม่คน ที่ไม่ปักหลักปักฐานสร้างรากฐานให้กับลูกหรือว่า แล้วเขากิ้งก่าได้ทองยังไงอะ เขาไปกิ้งก่าได้ทองไง ทุกวันนี้ออกมาพูดนี่คืออิจฉาป้าเป็นผักเหรอ หรือว่ายังไงอาการเป็นไง อะอาการเป็นไงกิ้งก่าได้ทองยังไงมึงออกมาตอบกูดิ อีช้างให้อย่างยิ้ม หืม แหมเอามาพูดกิ้งก่าได้ทองออกบอกว่าป้าเป็นผักว่าเป็นกิ้งก่าได้ทอง นะ มึงไม่ต้องพูดถึงเรื่องอดีต เขาจะดีเขาจะชั่วมันก็เป็นตัวของเขา มึงไม่ต้องไปเสือกเรื่องของเขามึงเอาชีวิตมึงเองให้รอดก่อน ร่างกายไม่แข็งแรงก็ไปหาหมอ เอามาพูดทุกวันนี้เพื่ออะไรอ่ะ หางโผล่แล้วสันดานต่ำๆโผล่แล้ว นะครับนางบอกว่า ถ้าป้าเป็นผักกับลุงช่างเนี่ยสู้คดีสองคนเนี่ยโดยที่ไม่มี เอฟ ซี มาช่วยเนี่ย นะครับ จะเป็นยังไง เขาก็ต้องสู้ไปตามความจริง จะมี เอฟ ซี ช่วยหรือไม่ช่วยเขาก็ต้องสู้เพราะเขาไม่ได้ทำ เขาต้องสู้สุดฤทธิ์สุดเดชอยู่แล้ว แต่ เอฟ ซี เข้ามาช่วยเพราะอะไรเพราะความดีของเขา แล้วหลายคนก็เห็นเป็นตาเป็นทางเดียวกันว่า เขาไม่ทำแค่นั้นเอง ถึงตอนนี้เขาก็ยังเชื่อมั่นว่าเขาไม่ทำ เขาจะสู้คดีมาลำพังคน เขาจะสู้คดีมาด้วยกันสองคน หรือยังไง เขาก็ต้องสู้ สู้จนหลังพิงฝาถ้ามึงถูกใส่ร้ายแล้วมึงสู้คดีสองคนผัวเมียมึงอะ เขาก็ต้องสู้มึงก็ต้องสู้จริงไหม ถูกต้องไหมอีขมอีช้างเขายังยิ้ม นะครับ ปากมึงบอกว่ามึงศรัทธาองค์ปู่ นะ มึงศรัทธาองค์ปู่ ใจใจองค์ปู่องค์ปู่ฉันก็ร่วมสร้างนะคะ เป็นแหล่งศูนย์รวมของ เอฟ ซี ที่ร่วมสร้างมาอ่าฉันก็หนูก็ศรัทธาหนูก็ศรัทธาองค์ปู่อีดอกทงมึงด่าเขาขนาดนี้มึงไม่ต้องศรัทธาองค์ปู่แล้ว มึงด่าเขาขนาดนี้มึงตำขนาดนี้มึงไม่ต้องศรัทธาองค์ปู่แล้วอีขม มึงนี่โหปากหวานก้นหืม ก้นเค็ม นะครับ ไลฟ์สดจะไม่กล้าเปิดหน้าตัวเองเลย อายุมึงก็ป่านี้แล้วนะ มึงก็รุ่นราวคราวเดียวกับเขาอะ ห้าสิบแล้วเนี่ย ทำไมมึงไม่มีจิตสำนึกบ้าง หืม นางบอกว่าเป็นสาวเสื้อแดงในตำนาน เขาจะเป็นสาวเสื้อแดงที่นั่งร้องไห้น่าสงสาร แต่เขาเขาแสดงออกมาจากความรู้สึกของเขาที่เขาร้องไห้ มันเสือกอะไรกับมึงอะ ใช่ปะ เออ แล้วก็มาถามอีกไอ้บ้านนอกดาวหายไปไหนหายไปไหน ที่มีคนซื้อให้ หลายๆคนเขารู้ทุกนารู้อยู่ไหนแต่เขาไม่อยากบอกมึงมึงเป็นใครต้องออกมาตอบมึงอะสัตว์ หืมมึงเป็นใครต้องออกมาตอบมึงอะนะครับ ออกมานั่งทำไมมึงพูดมึงว่าเขาขนาดนี้มึงไม่ต้องมาศรัทธาองค์ปู่แล้วมึงเชื่อกูเหอะ มึงหยุดสร้างภาพเหอะมึงหยุดเหยียบเหยียบเรือสองแคมโดยการที่เอาองค์ปู่มาอ้างมึงเลือกเอาองค์ปู่องค์ปู่มาอ้างนี่แหละ สันดานมึงชั่วช้าสามัญขนาดนี้มึงยังเอาศรัทธาองค์ปู่เหรอ มึงไปด่าเขาขนาดนี้แต่มึงศรัทธาองค์ปู่งงว่ะ งงครับ คนประเภทนี้ครับพี่ครับนะ นิสัยแย่มาก มึงมีผู้ติดตามมึงมีคนรู้จักเพราะอะไร ไม่เคยสำเนียกตัวเอง นะ ส่วนเรื่องชายชายชาแนล มึงไม่ต้องไปเสือกกับเขามึงไม่ต้องไปออกตัวถ้ามึงไม่รู้อะไรลึกตื้นหนาบาง จะไม่อีขม นิ่งๆ นะ หุบปากเสียบ้าง ช้างแค่อย่างยิ้มเดี๋ยวมึงเจออีกวันนี้มึงเตรียมรับทัวร์นะนางมารรอมึงอยู่นะไอ้ขม นะมึงเตรียมทัวร์นะมึงหาทัวร์อีกแล้วนะ มึงนี่ชอบสร้างประเด็นชอบนู่นชอบนี่ชอบนั่นตลอดเลยนะ หิวแสงดิ ผัวไงมึงตรงนี้ตันผัวไม่แคะหรือว่าไงมันตันหรือว่าไงผัวไม่แคะ ตกเบ็ดไปก่อนไปหาลำเบ็ดข้างๆกอพงกอไผ่เอาเอ็นใส่ เอาเบ็ดใส่ไปตกเบ็ดไปก่อนไปหาตกเบ็ดก่อนไป ถ้ามันตันนะก็ มันเครียดใช่ปะล่ะ เออ อีดอกถงนิทานครับนิทาน โอเคสิครับนิทานนะ